Tell me fantastic.
The action.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับปิ๋มอีกแล้ว ปิ๋มนะคะจะมาแนะนำร้านเฌอ ยำทุกอย่าง ยี่สิบ บาท นี่นะคะหน้าร้านจะเป็นอย่างนี้นะ บรรยากาศภายในร้านนะคะ ร่มรื่นมาก เดี๋ยวตามกันไปดูเลยจ้าส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นเหมือนหน้าร้านนะคะ ต้อนรับนะคะ น่ารักไม่ล่า น่ารักไม่ล่า เบาๆนะจ๊ะ ไปดูกันต่อเลย ตรงนี้คือทางเข้าค่ะ เราสามารถเลือกโต๊ะนั่งได้นะจ๊ะ จะมีทั้งในสวนแล้วก็ตรงหน้าทางหน้าทางเข้าเมื่อกี้นะคะ เป็นไง ในสวนก็จะร่มรื่น ร่มเย็น มีต้นไม้สวยๆ ตรงนี้นะคะจะเป็นมุมถ่ายรูปนะใครมานะคะ แวะมาถ่ายรูปตรงนี้ได้เลย วิวสวยมาก มีเก้าอี้ให้ถ่ายรูปด้วยนะจ๊ะ ดูเลยจ้า สวยไหมล่ะ ร่มรื่นร่มเย็นไหมล่ะ แล้วจะหาว่าไม่บอกนะคะ ดูบรรยากาศรอบๆร้านก่อนเลยนะเป็นไง เป็นไง เริ่มอยากมากันแล้วใช่ไหม ที่ปราจีนบุรีนะคะ ถนนตัดใหม่นะ ลอง search มาดูนะคะ ร้านเธอนะ ถนนมาง่ายมาก ทางทำใหม่นะคะ อันนี้จะเป็นน้ำตกนะคะ มุมถ่ายรูปอีกมุมหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยอันนี้จะเป็นโต๊ะของปิ่มเองนะคะ ที่มากินกันอันนี้จะเป็นเมนูยำนะคะ ทุกอย่าง ยี่สิบ จริงๆค่ะ ยี่สิบ ทุกอย่างเลย แล้วก็จะไม่ได้มีแค่ยำนะคะ อันนี้ก็จะมีพวกข้าวด้วยนะคะ อาหารตามสั่ง พวกอาหารจานเดียวนะคะ ก็ราคาเข้าถึงได้ค่ะ ไม่แพง ไม่แพง แนะนำ แนะนำจ้ะ แล้วนี่คือหน้าตาอาหารของเรา อันนี้คือเซตแรกนะ ปิ่มสั่งประมาณ สองสาม เซตนะคะ ใครอยากกินนะคะ มากินได้เลยนะ มาเลยจ้า